วิเคราะห์ยุโรปจะกลับมาเปิดสำหรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งเร็วแค่ไหน จริงๆหัวข้อนี้เขาพูดถึงสเปน แต่ว่าสเปนเองก็เป็นประเทศที่ ติดเชื้อกับเสียชีวิตจากโควิดมากที่สุดประเทศหนึ่งของยุโรปและสเปนเป็นประเทศที่พึ่งพานักท่องเที่ยว คือไม่ใช่พึ่งพาดิ เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเป็นอันดับต้นๆของโลก แล้วก็ครั้งที่แล้ว ที่ยุโรปล็อกดาวน์ครั้งที่1แล้วก็กลับมาเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งสเปนก็เป็นคนเปิดคนแรกๆ ฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าสเปนเปิดตามหัวข้อนี้ประเทศอื่นก็น่าจะทยอยเปิดตามไปด้วย เราก็เลยเอาหัวข้อนี้มานำเสนอกันนะครับ เพราะว่ายุโรปมีตั้งเกือบ30ประเทศ ถ้าจะให้พูดถึงรวมๆทั้งหมดนี้คงจะยากมากๆ ต้องเอาประเทศแบบนำๆมาพูดนะ แล้วประเทศอื่นก็คงจะตามๆกันมาเอง คือไม่ใช่ว่าตอนนี้คนไทยเข้าไม่ได้นะ คนไทยเข้าได้ แต่ไม่ได้เข้าได้ทุกประเทศ แต่ส่วนใหญ่เข้าได้ แล้วก็ที่เราพูดถึงว่ายุโรปจะเปิดอีกครั้งหนึ่งเร็วแค่ไหนเนี่ย คือเขายังก็ไม่ใช่ว่าปิดอย่างที่บอกไง แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่เป็นนักท่องเที่ยว คนที่จะไปเที่ยวเนี่ย ก็คือยังไงก็ไปก็ไม่คุ้ม เพราะว่ามีการล็อกดาวน์กันอยู่ สักเกือบทุกประเทศ ล็อกดาวน์คือเราเข้าได้ แต่ว่าบางทีเราจะเดินทางระหว่างเมืองมันก็ไม่ได้ใช่ไหมก็คือไปแล้วก็ต้องอยู่ถ้าเกิดใครไปเยี่ยมเยียนมีบ้านของคนเชิญอยู่ก็โอเค แต่ว่าใครไปท่องเที่ยวเราต้องอยู่แต่กับบ้านก็คงไม่คุ้มใช่ไหม ฉะนั้นการเดินทางเนี่ยก็คือต้องเดินทางระหว่างเมืองนะ ก็จากเมืองนึงไปสู่อีกเมืองนึงเนี่ยต้องเป็นการเดินทางที่จำเป็น ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเป็นคนเที่ยวจริงๆคือ tourist จริงๆก็ ยังไม่คุ้มในเวลานี้ แล้วเขาจะกลับมาเปิดอีกเร็วแค่ไหน เรามาดูสถิติโควิดของสเปนกันก่อน ซึ่งถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ดีขึ้นอย่างมากแล้ว จาก wave ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย wave 3แล้วเหรอ wave 3เนี่ยดีขึ้นแล้วเนี่ยนะจากตรงนี้คือการติดเชื้อนะครับ การติดเชื้อจากสูงสุด 40,000 กว่าคนเลย แต่ถือว่ารอบนี้สเปนยังต่ำกว่าบางประเทศอย่างฝรั่งเศสอีกนะ ทั้งที่สเปนนี่โดนหนักในรอบที่แล้วนะ ก็ตอนนี้มาเหลือ 10,000 กว่าคน แล้วก็การเสียชีวิตก็รอบนี้ของสเปนไม่ร้ายแรงเท่ารอบที่แล้วเลยนะ สเปนรอบที่แล้วนี่ตั้ง 700-800 กว่าคน รอบนี้ 300-400 คนต่อวัน แล้วก็ลดลงมาเหลือ 200 กว่าคนแล้ว เรียกได้ว่ากลับกลายเป็นว่ารอบนี้สเปนรับมือได้ดีกว่าประเทศอื่นๆในยุโรปซะอีก รับมือได้ดีกว่าเยอรมนี อังกฤษ หรือว่าฝรั่งเศสซะอีก ครับ ก็เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คืออย่างที่ย้ำนะว่า เป็นหัวข้อว่ายุโรปเมื่อไหร่เปิดก็จริง แต่ว่าตามนี้เขาพูดถึงสเปน แต่แน่นอนถ้าสเปนเปิดประเทศอื่นๆก็มีแนวโน้มจะเปิดตามไปด้วย เพราะสเปนเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ รู้สึกจะเป็นอันดับ2ของโลกนะ หรืออันดับ3นี่แหละ ไทยเนี่ยอันดับ4ก็คือมากกว่าไทยแน่ๆ มีนักท่องเที่ยวถึงประมาณ80กว่าล้านคน คือฉีกจากอันดับ2อย่างไทยเป็นเท่าตัวเลยอ่ะ คิดดูแล้วกัน อันดับ3กับ4นี่ห่างกันเป็นเท่าตัวเลยนะในเรื่องของจำนวนคน คนที่เขียนบทความก็คือคนนี้เนี่ยได้วิเคราะห์เอาไว้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถกลับมาสเปนได้ในช่วงฤดูร้อนนี้เพราะว่าสเปนเนี่ยมีการเร่งฉีดวัคซีนกันอย่างหนักด้วยเช่นเดียวกัน แล้วทีนี้ก็ยังแปลกใจอยู่นะที่เราได้ยินข่าวว่าประเทศร่ำรวยเนี่ยเขาแย่งกันตุนวัคซีนใช่ไหมแต่ว่าประเทศในยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ได้ฉีดวัคซีนกันเพราะว่าสเปนก็เป็นประเทศหนึ่งที่ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเขาก็คุยกันว่าสเปนก็มีการประสบปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอย่างหนักแต่เวลานี้สเปนก็มีเงินมาฉีดวัคซีนเยอะ ก็ซึ่งจริงๆวัคซีนก็ไม่ได้แพง ใช่ไหมถ้าเร่งฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็โควิดคลี่คลายลงมากเนี่ยก็สามารถกลับมาเปิดก็เอาเงินกลับเข้ามาได้ คือตอนนี้เขาเหมือนกับจะมีการโต้เถียงกันอย่างมากเลยในประเทศเพราะว่าช่วงฤดูร้อนเนี่ยจะกลับมาเปิดแบบเปิดกว้างเหมือนเดิมอีกไหมในตอนนี้เพราะว่าลูกค้าหลักของสเปนเนี่ยคืออังกฤษ ซึ่งมาเที่ยวสเปนเนี่ยเป็นล้านๆคน เหมือนกับที่เราก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนใช่ไหมแต่ว่าอังกฤษก็มีปัญหาเรื่องไวรัสกลายพันธุ์ฉะนั้นก็เลยกังวลกันว่าจะเปิดอีกดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนว่าเขามาเที่ยวกันทีหนึ่งก็มากันนานด้วยนะมาก็สัก2สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะ คือยุโรปเนี่ยมีการเที่ยวกันเองสูงมากนะประมาณ 80% ของ การท่องเที่ยวทั้งหมดในทวีปเลยก็หมายความว่าก็เป็นการตอบคำถามที่ว่าทำไมเขาไม่ค่อยได้มาทำการตลาด แบบไม่ค่อยได้มาโหมโฆษณาเหมือนญี่ปุ่นกับเกาหลีที่มาโฆษณาแอบแฝงอยู่ในประเทศเราใช่ไหม ทำให้คนไทยชอบไปมากในช่วงก่อนโควิด <laughs> แต่นี้เราต้องมียุคก่อนโควิดกับหลังโควิดนะ <laughs> หลังโควิดเรายังไม่รู้แต่ก่อนโควิดก็คือต้องพูดถึง เราคาดหวังว่าหลังโควิดทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมคือทุกคนจะลืมการฉีดวัคซีนไป ในข่าวนี้เขาก็พูดถึงภาพการ์ตูนนี้ว่าคุณป้าสองคนคุยกัน ว่า พวกเรามีโรงแรมที่เราชอบมากๆในสเปนแต่พวกเราก็ยกเลิก2สัปดาห์เดียวกันในเดือนสิงหาทุกปีคือหมายความว่าไงชอบโรงแรมในสเปนมากจนกระทั่งว่ายังไงก็ต้องไปทุกปียกเลิกทุกสิ่งใน2สัปดาห์ในเดือนสิงหาทุกปีอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้มีอะไรที่ตั้งอยู่คล้ายๆศาลพระภูมิเลย อ๋อนี่บอกว่าไม่ต้องสงสัยเลยชาวอังกฤษเนี่ยจะต้องเป็น กลุ่มแรกๆที่อยู่ในคิวที่จะต้องขึ้นเครื่องบินมาสเปนแน่ๆ ก็คือมีคนอังกฤษมาเที่ยวสเปนถึง18ล้านคนในปี 2019 โอ้ มากกว่าคนจีนมาเที่ยวไทยนะจีนมาเที่ยวไทยแค่11ล้านคน อังกฤษมาเที่ยวสเปนมากกว่าจีนมาเที่ยวไทย คือเรียกได้ว่าถ้าสเปนจะปฏิเสธอังกฤษเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับไทยจะปฏิเสธจีนนั่นแหละแต่มันยิ่งกว่าเพราะว่าตัวเลขมันคนละเรื่องกันเลย แล้วก็อังกฤษก็มีปัญหาเรื่องไวรัสกลายพันธุ์ด้วยแล้วยังไงคือสเปนจะกลัวไวรัสกลายพันธุ์จนกระทั่งทิ้งนักท่องเที่ยว18ล้านคนนี้ ในฤดูร้อนนี้งั้นหรือ โอ้ขนาดปีที่แล้วสเปนนี่เปิดอย่างเต็มที่แล้วนะนักท่องเที่ยวยังลดลงถึง 90% คงหมายถึงเฉพาะต่างชาตินะแต่ก็ยังดีกว่าลดลง 100% เหมือนบางประเทศนะ <laughs> ซึ่งไม่มีต่างชาติมาเลยคนที่มาไม่ใช่นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายนมีนักท่องเที่ยวมาสเปนถึง19ล้านคน เอ๊ะเดี๋ยว พฤศจิกายนนี่มันเข้าฤดูหนาวแล้วนี่ อ๋อหมายถึงว่ารวมทั้งปีใช่ไหมเพราะอย่างที่บอกอะว่าเขามีนักท่องเที่ยวมาประมาณ น่าจะประมาณ80ล้านคนในปี 2019 แต่ทีนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงพฤศจิกายนเหลือแค่19ล้านคน ก็ลดลงถึง 78% เมื่อเทียบกับปี 2019 แต่ถ้าเทียบกับของประเทศของเราซึ่งเหลือแค่ 6.7 ล้านคนถือว่าสเปนยังได้มากกว่ามาก แล้วก็ที่ประเทศไทยถูกกล่าวหาตลอดว่าการท่องเที่ยวของเราถูกกล่าวหาตลอดว่า เราพึ่งพาการท่องเที่ยวมากเกินไปแล้วนะอย่างงู้นอย่างนี้แต่ในข่าวนี้สเปน การท่องเที่ยวมีส่วนถึง 12% ของ GDP ของเราก็ 12 นะท่องเที่ยวจากต่างชาติเนี่ยก็ 12 นะเท่ากันเลยนะสเปนเองก็พึ่งพาเยอะนะฉะนั้นเราจะมาหาเรื่องประเทศเราเองอย่างเดียวได้ยังไงแล้วก็เป็นการจ้างงานถึง 13% เรียกได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นผู้กอบกู้เลย เป็นผู้กอบกู้ภาคการท่องเที่ยว ก็คือตอนนี้การติดเชื้อของยุโรปเนี่ยกำลังลดลงเรื่อยๆ ก็คือปัจจัยทั้งการฉีดวัคซีนที่เร่งกันอย่างมากแล้วก็เรื่องของฤดูร้อนที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆคืออากาศมันหนาวน้อยลงการติดเชื้อก็น้อยลงไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือข้อตกลงระหว่างประเทศว่าโอเคฉีดวัคซีนแล้วคุณจะยังไงเข้าได้เลยหรือว่าต้องมีใบรับรองหรือถึงขั้นต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตหรือต้องมีแอปมือถือหรือยังไง ตอนนี้รัฐมนตรีการท่องเที่ยวของสเปนก็มองในแง่ดีว่า หลังจากที่ฉีดวัคซีนกันไปเยอะแยะแล้วเนี่ยแล้วก็เรามีใบ รับรองการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจะกลับมาในฤดูร้อนนี้ นั่นก็หมายความว่าน่าจะเปิดรับสำหรับนอกยุโรปด้วยเช่นเดียวกัน นี้เดาเอาปัญหาของการรับนักท่องเที่ยวอังกฤษเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เรื่องของโควิดกลายพันธุ์แต่ก็ยังมีเรื่องของการที่อังกฤษเนี่ยได้ Brexit ออกจากยุโรปไปแล้ว คืออังกฤษของเดิมก็เข้าร่วมแค่ครึ่งตัวอยู่แล้วสังเกตว่าวีซ่าเนี่ยเชงเก้นก็ไม่สามารถเข้าอังกฤษได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ Brexit ก็คืออย่าขาดจากกันอย่างถาวรของเดิมคือถ้ายังอยู่ร่วมกันอยู่ถึงแม้จะครึ่งตัวก็คือคนอังกฤษยังสามารถเข้ายุโรปได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรใดๆเลยแต่ตอนนี้คนอังกฤษอาจจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ประเทศของสเปนเนี่ยรับนักท่องเที่ยวจากอังกฤษเยอะด้วยแล้วอย่างนี้ก็ต้องรอความหวังจากทาง EU อีกว่าจะอนุมัติอย่างน้อยก็เรื่องของการท่องเที่ยวให้อังกฤษเข้ามาง่ายๆเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้อัตราการติดเชื้อของสเปนลดลงอย่างมาก จากที่วัดกันในเดือนตุลาคมเขาวัดเป็นประชากรกี่คนต่อ 100,000 ใช่ไหมของสเปนตอนนี้เหลือ540ต่อ 100,000 ถือว่ายังเยอะอย่างมากแต่ว่าก็น้อยลงก่อนหน้านี้ที่มีถึง900ต่อประชากร 100,000 คือเกณฑ์ของ EU เขากำหนดว่าถ้าประเทศไหนเรียกว่าเป็น low risk COVID country ก็คือต่ำกว่า25ต่อประชากร 100,000 ซึ่งไทยยังต่ำกว่าอยู่มากแต่ว่าถ้ากลางๆก็คือเกิน25จนไม่เกิน50ต่อ 100,000 แต่อันนี้ล่อไปถึง540ยังอยู่อีกห่างไกลแต่ว่าก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ภัตตาคารแล้วก็บาร์ต่างๆกำลังค่อยๆเริ่มเปิดขึ้นมาอย่างช้าๆเพราะว่าสเปนเองก็มีการปิดกั้นการเดินทางระหว่างเมืองแล้วก็ปิดกิจการพวกนี้ในช่วงที่โควิดระบาดหนักๆตอนนี้เริ่มกลับมาเปิดมากขึ้นแล้วเราหวังว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือความเข้มงวดนี้จะสิ้นสุดที่เดือนมีนาแล้วก็ตั้งแต่เดือนเมษาเราจะเริ่มเห็นการผ่อนคลายมากขึ้นเพื่อที่คนที่อยากไปเที่ยวก็จะได้ไปกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้อ๊อฟขอกระโดดข้ามมาประโยคสุดท้ายเลยนะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับหัวข้อนิดนึงอันนี้มันแปลกดีเขาบอกว่าพวกเราเป็น party nation เป็นชนชาติของการเลี้ยงฉลองเหรอ ผู้คนต้องการปาร์ตี้คือต้องการเลี้ยงฉลองถ้าเกิดว่าธุรกิจพวกนี้มันอยู่ไม่รอดแล้วเวลาที่จะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วใครจะเป็นคนเริ่มต้น ฟังดูแล้วก็เหมือนกับที่ประเทศนี้ก็เหมือนกันนะต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามา แต่ว่าพอช่วงโควิดนี้ปล่อยให้ธุรกิจท่องเที่ยวตายไปเรื่อยๆแล้วถามว่าเวลาที่ต้องการจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วคือเขาตายไปแล้วอะแล้วมันจะเริ่มต้นกันยังไง ครับก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับหรือว่าอยากจะแชร์สถานการณ์ที่ยุโรปนะครับก็สามารถแชร์ได้วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ